วิเคราะห์บอลวันนี้ครับวันอังคารวิเคราะห์บอลวันนี้ครับวันอังคารที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 อยู่กับผมเฮียโจบอลเต็งกันอีกเช่นเคยก็จะมาทำการวิเคราะห์ฟุตบอล 5 คู่เหมือนเดิมนะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกกับศึกยูฟ่าระหว่างอินเตอร์มิลานพบกับแอตมาดริดราคาบอลเปิดมาที่อินเตอร์มิลานเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกเกมนี้เฮียโจขอเลือกให้น้ำหนักไปทางทัพงูใหญ่ซึ่งเล่นในบ้านได้อย่างดุดันน่าจะเบียดเข้าป้ายในเลกแรกไปได้ก่อนนะครับราคาครึ่งควบลูกเนี่ยวางบอลต่ออินเตอร์มิลานดีกว่าครับคู่ต่อมา PSV ไอน์โฮเฟนพบกับทางด้านดอร์ทมุนด์ราคาบอลเปิดมาที่ PSV เป็นฝ่ายต่อปปน่าจะเป็นเกมที่สู้กันได้สนุกเลยละครับเพราะชื่อชั้นและตัวผู้เล่นก็ไม่ได้ห่างกันมากแถมยังเป็นทีมที่เน้นเล่นเกมรุกเหมือนกันอีกด้วยนะครับโดยทางฝั่งดอร์ทมุนด์ผู้มาเยือนแม้จะมีหลุดเสมอให้เห็นไปบ้างแต่อย่างน้อยเสือเหลืองตัวนี้ก็ยังไม่แพ้ใครนับตั้งแต่เริ่มต้นปฏิทินใหม่มานะครับส่วนทางด้าน PSV เจ้าถิ่นเองแมตช์นี้ไม่มีทางเลือกต้องเดินหน้าบุกเพื่อหวังประตูเนื่องจากได้ลงเล่นในบ้านก่อนแต่ก็อย่างว่าละครับการเจอกับคู่แข่งที่ตึงมือแบบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่มีคำว่าง่ายเกมนี้เฮียโจขอเลือกไปที่ดอร์ทมุนด์ครับคู่ต่อมาศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างแมนซิตี้พบเบรนท์ฟอร์ดราคาบอลเปิดมาที่แมนซิตี้ต่อลูกครึ่งควบ2เบรนท์ฟอร์ดนั้นล่าสุดบุกไปแพ้ลิเวอร์พูลแบบไม่มีสภาพ 1-4 นะครับทำให้ 4 เกมหลังเนี่ยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวและก็แพ้ไปถึง 3 เกมนัดนี้ต้องไปเยือนแมนซิตี้ที่ในบ้านพวกเขาก็ทำได้ดีเกมรุกเนี่ยสร้างโอกาสสวยๆได้นัดนี้น่าจะเรียกฟอร์มกลับมาได้อีกครั้งนะครับเกมนี้เฮียโจขอเลือกไปที่แมนซิตี้คู่ต่อมาเป็นศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษระหว่างเซาแธมป์ตันพบกับฮัลซิตี้ราคาบอลเปิดมาที่เซาแธมป์ตันเป็นฝ่ายต่อ 1 ลูกนะครับแม้ว่าทางด้านเซาแธมป์ตันเนี่ยจะได้ลงเล่นในถิ่นตัวเองก็จริงนะครับแต่เกมนี้พวกเขาต้องรับมือการมาเยือนของฮัลซิตี้ที่พลาดท่าแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับจาก 5 เกมท้ายแถม 2 เกมนอกบ้านล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเก็บชัยมารวดอีกด้วยบวกกับเรทราคาที่ดูแรงไปหน่อยนะครับวันนี้ก็เลยแนะนำให้เชียร์ทีมเยือนฮัลซิตี้ดีกว่านะครับคู่สุดท้ายนะครับระหว่างอิปสวิชพบกับรอตเทอร์แฮมราคาบอลเปิดมาที่อิปสวิชเป็นฝ่ายต่อ 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งเกมนี้ภาพรวมม้าขาวข่มทุกมุมนะครับราคา 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งเนี่ยวางบอลต่อโอกาสชนะขาดมีสูงนะครับสำหรับอิปสวิชเกมนี้เฮียโจเลือกไปที่อิปสวิชทาวน์